สวัสดีครับ พบกับลุงตาพาแซ่บอีกแล้วครับผมครับ มื้อนี้ลุงตาพาแซ่บชวนมากินเมนูง่ายๆนะครับ เอ่อ มันเป็นช่วงสงกรานต์เนาะครับเนาะ เมนูนี้ครับถึกน้ำกับว่าเป็นหยังกินต่อได้เด้ <laughs> ตำบักหุ่ง กับไส้กรอกครับผมนะได้ผักมากเอ๊ะดอกกระเจียวเด้เอาไปต้มนะ คิ้วดีขนาดกับถั่ว นะครับ ถั่วยังล่ะ เนาะถั่วผู้อืมข้าวเหนียวฮ้อนๆครับบัดตอนนี้ขออนุญาต จกข้าวเหนียวก่อนเด้อครับ <laughs> นี่ บางเทื่อบ่มีเมนูกันนี้นะครับตำบักหุ่งได้แล้วครับนี่ เนาะ จัดกันไปเลยเด้ข้าวเหนียว เอาซะก่อน ลุยซะก่อนครับผมคุยซะก่อน ไปครับ งานเทศกาลเด้อ ตำบักหุ่งต้องเผ็ด <laughs> ห้ามเฮ็ด เอาปะแอะแปะว่าเอา ตำเป็นถาดได้ดีอันนี้รู้จัก เฮ็ดเป็นตัวอย่างซื่อๆ <laughs> อย่าว่าลุงตาเด้อ เบอร์ แซ่บดีครับ ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บ นะ นั่งกินกับลุงตา ผู้ใดกินข้าวแซ่บหลาย ก็นั่งกินกับลุงตา ผู้ใดกินข้าวแซ่บ นั่งกินกับลุงตา อาจจะบ่อยากกินข้าวไปเลย ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บ นั่งกินกับลุงตา อาจจะกินข้าวแซ่บก็ได้เลยครับ <laughs> อืม ตำบักหุ่งกินได้แต่กับถั่วพู ตำบักหุ่งกินได้กับดอกกระเจียวหนึ่งและดอกกระเจียวหนึ่งหาได้บ่ง่ายนะครับ หายากตัวนี้ กินกับป่นก็หนึ่งหรือกับอันหนึ่งปลาป่นปลามันสิได้นะครับ สุดยอดแล้ว อืม อีกอย่างหนึ่งนะ นะควรมีติดบ้านเนี่ยก็คือไส้กรอกเลยครับนี่ อืม ผัดเออ กินกับข้าวเหนียวเปล่าๆเลยเด็กหนอกเด็กหน่อยกินได้ไหมไส้กรอก ตำบักหุ่ง แนวมีติดบ้านก็คือ บักหุ่งครับ ปลาแดกครับ นอกนั้นมันมีอยู่แล้วนะพริกบักนาว มะเขือนี่ ถ้าลางเทื่อใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้มันเป็นออปชั่นเลยครับ <laughs> สุดยอด ครับครับพี่น้อง ยามสงกรานต์เล่นน้ำอยู่ แต่มาหุ้งเฮือกน้ำสัตว์ว้าย กินต่อเสย เพราะอย่าง เข้มข้นอยู่แล้วนะ ไส้กรอก เฮือกน้ำสัตว์กินต่อเสย รสชาติยังยังอยู่ สุดยอดมากพี่น้อง มันเป็น อาหารชั้นสูงกว่านี้ครับตำบักหุ่ง เฮ็ดตอนใดก็ได้ กินตอนใดก็ได้ หางเทื่อเด็กๆเดินๆเนี่ย หิวขึ้นมาตีหนึ่งตีสอง บ่มีหยังกิน นี่แหละ เอาเอามาคุ้ง ซักเป็นเส้นไว้ เนาะซับเป็นเส้นไว้แช่ตู้เย็นไว้ เอามาพริกโป๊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 ก น้ำปลาบักนาว น้ำปลาแดกลง เส้นลงพริกลง ตำ แซ่บเสยเลยครับ ยามคืนเนาะ ยามใดอีกล่ะยามเช้า ยามบ่ายยามเที่ยง ผมมีหยังมากกันนี่แหล้วครับตำบักหุ่งล่ะ เพราะว่า ตำบักหุ่ง ปรับเปลี่ยน ความเผ็ด ได้ตาม ความชอบ หรือว่าอายุ ของคนกิน ปรับเปลี่ยนได้ สิมักเผ็ดหลาย เผ็ดน้อย ปรับได้ มันเป็นอาหารที่พัฒนาถึงขีดสุดแล้ว โอ้สุดยอด น้ำตาแตกน้ำตาแตกกันไปเลย อืม เพราะว่ากินเหล้า ห้ามให้คนรู้จักกัน กินเหล้าห้ามให้มีหมู่ตำบักหุ่งก็มีหมู่คือกันนะครับเด้อบ่ธรรมดาเลยตำบักหุ่ง สุดยอด กับปั้นหน้าเขา เขาจะอิ่มแล้ว ยังแซ่บอยู่ไหมครับ ว่าเผ็ดอ่ะ เนี่ยมันแซ่บหม่องเผ็ดนี่นะครับ อืม ดอกกระเจียว อืม ตำบักหุ่งแล้วก็กระเจียว เนาะ จริงๆบักหุ่งก็ปลูกไว้ได้นะ ปลูกไว้ได้ก็ ซื้อเก็บไว้ก็ได้ สับแช่เย็นไว้ ถ้าปลูกไว้ห้าสิดีครับครับ มันสดไหม มากน้อยมากง่ายเลือกได้เบิด อืมเอามา ปอกปอกฟันฟัน สับสับ กินได้เลย อืม คักพ่อแม่ สุดโหด อ่าครับ สำหรับคลิปนี้ลุงตาขอฝากเนาะเมนู บักฮุ่งไส้กรอกไปแต่บักฮุ่งก็ธรรมดาเลยนะครับแต่ว่าแพทอ่า จ้อยแสบลิ้น กินกับไส้กรอกครับผมเป็นเมนูที่ ยามสงกรานต์เนาะถือน้ำก็ว่ามันยังกินต่อ <laughs> จังสันได้ครับเออ มาครับนะเอามวนมวนห้าห้าครับผม นะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับการกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ลุงตาขอฝากเมนูนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะลุงตาที่เอายังมาฝากนะครับกรุณาซอยกันติดตามรับชมนะครับเนาะนะมาม่วนมากินมา เบิ่งเมนูแซ่บๆน้ำกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ